สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูขั้นตอนการถอนเงินนะครับ เรานะครับกดไปที่ตัวเลขที่ยอดเงินรวมนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะเห็นยอดเงินรวม เราก็ไปกดที่รายการถอนนะครับ เมื่อเรากดที่รายการถอนเนี่ยตรงนี้ เราเติมเลขบัญชีของตัวเราไปนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เติมเลขบัญชีทีให้ไปเติมไม่เสร็จนะครับ จะมีประเทศอยู่ด้วยนะครับ ให้ไปกดที่ประเทศไทย แล้วก็เติมเลขบัญชีนะครับ ธนาคารของตัวเราเองเลขบัญชีแล้วก็ชื่อของเรานะครับ แล้วก็เติมอีเมลไป แต่ส่วนของผมเนี่ยตอนนี้นะครับก็คือเติมเลขบัญชีเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปกดนะครับ ถอนเงินเราก็ไปกดที่ตัวเลขได้เลยนะครับ ตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมกดออกมาให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็คือ สองหมื่นสองพัน นะครับ เมื่อเรากดออกปั๊บเราก็ไป withdraw เลยครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็ถอนสำเร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็กลับนะครับ ตรงนี้ แล้วเราตรวจสอบบันทึกการถอนได้นะครับ มุมบนข้างบนนะครับ เราไปกดเลยครับข้างบน อ่า บันทึกการถอนตรงนี้เห็นไหมครับ อ่า อาทิตย์ที่แล้วผมถอนไปแล้ว สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบสอง นะครับ อาทิตย์นี้ก็ถอนออกที่ หมื่นสองพัน นะครับ มันจะขึ้นว่า processing นะครับ แล้วเมื่อวันศุกร์ที่เงินเข้ามานะครับ ก่อน สี่โมงเย็นของวันศุกร์เนี่ย จะขึ้น successful นะครับ นี่ก็คือขั้นตอนการถอนเงิน แล้วเราก็กลับไปที่หน้าแรกได้นะครับ ตรงนี้ เรากลับย้อนกลับไปที่หน้าแรกนะครับ อ่า เห็นไหมครับ และถ้าเราไปดูตัวเลขเนี่ย ตัวเลขยังอยู่อยู่ครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ เราไปดูกลับอีกทีนึงครับ ย้อนกลับไปดูครับ เห็นไหมครับ เงินจะหายไปแล้วตรงนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ เพราะไปทำการถอนเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เงินจะออกทุกวันศุกร์ ให้เราถอนก่อนวันอังคารก่อน หกโมงเย็นนะครับ แล้วก็ไปรับเงินวันศุกร์นะครับ ก่อน สี่โมงเย็น ขอให้ทุกคนสนุกกับการถอนเงินนะครับ สวัสดีครับ